เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง จากคุณฉัตรในละครชุดดวงใจเทวพรหมคืนนี้เราจะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทของไมกี้ปณิธาน นั่นก็คือคธาในหวานรักต้องห้ามนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มไมกี้ที่บอกว่ากว่าจะได้รับบทนี้ต้องทำเหมือนกับไปสอบสัมภาษณ์เลยละค่ะ และส่วนหนึ่งของคธาก็คือตัวตนของไมกี้ค่ะ
ตั้งแต่ที่เขาส่งบทมาให้ลองแบบดูลองไป cast ดูจริงๆอ่ะการ casting เรื่อง
เอา cast ด้วยนะ
มีครับมีการ casting เรื่องนี้แล้วเป็นการ casting ที่แบบผมไม่เคยเจออะ casting รูปแบบใหม่มาก
ยังไงคะ
เป็นการแบบ อ่าวันนั้นผมไปกับอ่าพี่นุชี่มีพี่นุชี่มีพี่แอนอ่าผู้จัดแล้วก็เป็นการแบบเหมือนถามตอบเหมือนผมไปสอบอะเหมือนสอบแล้วเขาก็ถามเกี่ยวกับแบบเอ้ยช่วงนี้สนใจประเด็นสังคมเรื่องอะไรบ้างมีประเด็นสังคมอันไหนที่แบบว่าเราชอบแล้วไหนลองอธิบายหน่อยซิแล้วเราชอบฝั่งไหนเราความคิดเห็นเราไปในฝั่งไหน
เหมือนไปสอบสัมภาษณ์
แล้วเขา เหมือนไปสอบสัมภาษณ์ใช่ feel นั้นเลยแล้วผมแบบแบบสอบข้อสอบโอเน็ตสอบอะไรอย่างเงี้ยแบบวิชาสังคมอ่ะแล้วเขาก็เอาแบบ character จากตัวเนี้ยไปบิวกับบทในตัวละครแล้วก็คำตอบของผมในบทในการ casting นั้นอ่ะจะได้เห็นใน character ของคทาด้วยซึ่งเป็นวิธีการสร้างตัวละครที่แบบผมรู้สึกว่าแปลกใหม่สำหรับผมมากๆอะไรเงี้ยครับผม
พูดได้ว่าส่วนหนึ่งของคทาก็คือไมกี้
ใช่เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าผมอะเล่นเป็นตัวเองเยอะพอสมควรมีเปอร์เซ็นต์แบบเยอะแต่ว่าใน part ของ character
love scene เลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะผมขอเล่าใน part character ก่อนบางทีอะผมไม่ได้แบบมันมันมีมุมที่ต่างมากเหมือนกันสำหรับผมกับคทาโอ้โหเยอะเลย <laughs> คืออ่าอย่างเรื่องแบบการตัดสินใจเรื่องความรักอ่านี่ก็ต่างเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่ก็ต่างมากเหมือนกันซึ่งเขามีความสุดโต่งไปในแบบของเขาเองซึ่งผมก็ต้องทำการบ้านกับจุดนี้เยอะพอสมควรเปรียบเหมือนเป็นตัวแทนของความคิดเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้ดีกว่าเขารักแล้วก็รักจริงแล้วก็จริงจังมาก
ถ้าการตัดสินใจเรื่องความรักของไมกี้กับคทาไม่เหมือนกัน แล้วถ้ารักแล้วรักจริงเนี่ย ไมกี้เหมือนคทาหรือเปล่า ลืมถามมาค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง